สวัสดีครับ พบกับ ชาแนล เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ก่อนชมคลิปกันต่อนะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตาม ชาแนล ช่องนี้ครับ หากถูกใจคลิปนี้สามารถช่วยเหลือกันง่ายๆ ด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ อย่างการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ ก็เป็นการช่วยเหลือให้ ชาแนล เล็กๆช่องนี้นะครับ ได้อยู่รอดและเติบโตต่อไปนะครับผม ช่วยผมด้วยนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปนี้กันเลยนะครับ ด้วยการสรุปผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับ นัดแรกประจำฤดูกาลนี้ของทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ก็บุกไปเสมอกับทีมเชลซีไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยทีมลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับ จากดีอาร์ตในนาทีที่ สิบแปด นะครับ ก่อนที่ทีมเชลซีจะได้ประตูตีเสมอในนาทีที่ สามสิบเจ็ด นะครับ จากอาเซล ดิซาซีนะครับผม ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมคิดว่าการที่ลิเวอร์พูลได้ หนึ่ง คะแนนในเกมนี้ไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่อย่างใดนะครับ เพราะถ้าให้พูดตรงๆนะครับ ทีมเชลซีนั้นเล่นดีกว่าพวกเรานะครับ จริงๆในเกมเมื่อคืนนะครับ พวกเขานะครับมีโอกาสยิงนะครับอย่างจะแจ้งหลายครั้งนะครับ อีกทั้งยังครองบอลได้ดีกว่าพวกเรามากนะครับ เกมเมื่อคืนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ย้ำนะครับให้ทุกคนได้เห็นอีกครั้งว่าลิเวอร์พูลยังคงจำเป็นต้องการนะครับกองกลางตัวรับมืออาชีพนะครับ มาช่วยตัดบอลนะครับ และต้องการนะครับกองหลังเพิ่มอีกหนึ่งคนมาสำรองหรือแทนที่นักเตะลิเวอร์พูลที่ฟอร์มตกนะครับ แต่อย่างน้อยนะครับในเกมเมื่อคืนนะครับลิเวอร์พูลนะครับก็ไม่เสียประตูในรูปแบบเดิมๆนะครับในเกมเมื่อคืนโซโบสไลนะครับและแม็กอลิสเตอร์ที่ได้เปิดตัวนัดแรกกับทีมลิเวอร์พูลนะครับอย่างเป็นทางการเมื่อคืนก็ถือได้ว่าเล่นได้ดีนะครับโซโบสไลนั้นขยันมากๆเลยทีเดียวนะครับแม็กอลิสเตอร์ก็ควรนะครับถูกจับไปเล่นในตำแหน่งเบอร์แปดนะครับแบบเต็มตัวนะครับน่าจะคุ้มค่ามากกว่านี้นะครับผม ส่วนการตัดสินใจของกรรมการอย่างแอนโทนีเทเลอร์นั้นนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่าแอนโทนีเทเลอร์นั้นตัดสินค่อนข้างแย่มากนะครับ ทีมลิเวอร์พูลนะครับควรได้จุดโทษนะครับในเกมเมื่อคืนเป็นอย่างมากนะครับ ตัดสินแย่แบบนี้นะครับจึงไม่แปลกใจเลยสักนิดนะครับที่แฟนบอล ลิเวอร์พูลและแฟนบอลเชลซีนั้นจะไม่ชอบแอนโทนีเทเลอร์มากนะครับ สรุปแล้วนะครับทำตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางนะครับ ลงเล่นไปแล้ว หนึ่ง นัดนะครับ ยิงได้ หนึ่ง ประตูและเสียไป หนึ่ง ประตูมี หนึ่ง คะแนนนะครับ โปรแกรมนัดหน้านะครับ ทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ก็จะมีคิวลงแข่งเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สอง ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมเวลา สามทุ่มครึ่งนะครับ ที่สนามแอนฟิลด์ที่จุผู้ชมได้น้อยกว่าเดิมนะครับ โดยนะครับจะเปิดบ้านครับรับการมาเยือนของทีมบอร์นมัธนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับ มาดูคะแนนเรตติ้งนะครับ ที่ทางเว็บไซต์ This is Anfield ได้ตัดคะแนนเรตติ้งนักเตะลิเวอร์พูลไว้ในเกมเมื่อคืนนะครับผม อลิซงเบเกอร์นะครับก็ได้ เก้า คะแนนนะครับเมื่อคืนนะครับอลิซงก็เซฟจังหวะสำคัญสำคัญนะครับได้ถึง สองถึงสาม ครั้งเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในครึ่งหลังนะครับไม่ได้อลิซงนะครับพวกเราก็อาจจะแพ้ทีมเชลซีไปแล้วนะครับในเกมเมื่อคืนนะครับเทนนะครับ This is Anfield ให้ หก คะแนนเท่านั้นนะครับโคนาเต้นะครับได้ แปด คะแนนนะครับเมื่อคืนครับโคนาเต้ก็เล่นดีมากนะครับก็ขออย่าให้เจ็บก็แล้วกันนะครับหวังและก็หวังว่าลิเวอร์พูลจะซื้อนะครับกองหลังอีกสักตัวนะครับแม้โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะซื้อกองหลังเพิ่มนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่ามีโอกาสเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแต่ก็นั่นแหละครับตลาดนักเตะยังเปิดอยู่นะครับอะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะครับผมฟานไดนะครับได้ เจ็ด คะแนนนะครับแอนดี้โรเบอร์สันนะครับ This is Anfield ให้ ห้า คะแนนนะครับเมื่อวานนะครับแอนดี้โรเบอร์สันก็งานเข้าอย่างรุนแรงนะครับโดยเฉพาะครึ่งแรกนะครับทีมเชลซีนะครับก็เจาะนะครับมาทางฝั่งซ้ายของโรเบอร์สันแบบรัวๆนะครับจนนะครับแทบไม่ได้เติมเกมเลยทีเดียวนะครับขึ้นไปเล่นเกมรุกที่โรเบอร์สันถนัดเลยนะครับโรเบอร์สันนะครับก็ได้ไป ห้า คะแนนเท่านั้นนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับได้ แปด คะแนนนะครับประตูแรกที่พวกเรานะครับยิงได้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับวิสัยทัศน์อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มากๆนะครับนะครับประตูแรกที่ยิงได้นะครับสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ควรจับนะครับไปเล่นในตำแหน่งหมายเลขแปดนะครับแบบเต็มตัวมากกว่านะครับก็หวังว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับจะให้แม็กอลิสเตอร์นะครับขยับไปเล่นในตำแหน่งหมายเลขแปดในเกมนัดหน้านะครับก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับโซโบสไลนะครับก็ได้เล่นในได้ไปเต็มๆนะครับแปดคะแนนนะครับจากทาง This is Anfield นะครับก็ถือเป็นผู้เล่นที่ขยันมากนะครับครึ่งแรกนะครับก็มีส่วนร่วม นะครับกับลิเวอร์พูลทีมลิเวอร์พูลทางฝั่งขวานะครับส่วนครึ่งหลังนะครับก็มีส่วนร่วมนะครับกับทีมลิเวอร์พูลทางฝั่งซ้ายนะครับนะครับเป็นผู้เล่นที่คอยนะครับช่วยเหลือนะครับเพื่อนร่วมทีมตลอดเวลานะครับนัดแรกนะครับของโซโบสไลกับลิเวอร์พูลส่วนตัวแล้วผมให้ผ่านนะครับผมโคดี้กักโปนะครับได้หกคะแนนเท่านั้นนะครับก็เล่นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับซาร่านะครับแม้จะยิงประตูได้ในแม้จะทำแอสซิสต์ได้ในเกมเมื่อคืนนะครับแต่ทาง This is Anfield นะครับก็ให้หกคะแนนเท่านั้นนะครับก็นะครับระหว่างนะครับการแข่งขันครับก็มีโมเมนต์ที่ซาร่านะครับถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามนะครับแล้วแสดงอาการโมโหออกมานะครับก็น่าเห็นใจซาร่านะครับส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างเข้าใจนะครับความรู้สึกของซาร่านะครับเพราะซาร่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างมีความพยายามมากๆนะครับและเวลาเขาผิดหวังนะครับก็เขาก็จะผิดหวังอย่างรุนแรงนะครับก็ติดตามและให้กำลังใจนะครับซาร่ากันต่อไปนะครับบางทีบทบาทที่เหมาะสมของซาร่าในฤดูกาลนี้นะครับก็อาจจะเป็น playmaker นะครับก็ได้นะครับในแผงกองหน้าก็ได้ครับโชต้านะครับได้ห้าคะแนนนะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่านัดนี้โชต้านะครับเล่นไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ ก็นั่นแหละครับทำอะไรไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในเกมเมื่อคืนนะฮะถือเป็นสำหรับผมแล้วเป็นนักเตะที่เล่นได้แย่ที่สุดในเกมเมื่อคืนเลยทีเดียวนะครับสำหรับโชต้านะครับสำหรับมุมมองผมนะครับผมหลุยส์ ดิอาซนะครับได้เจ็ดคะแนนนะครับไหวพริบนะครับในการทำประตูนะครับของดิอาซนะครับก็ ถูกนำมาใช้อีกครั้งในเกมเมื่อคืนนะครับผมมาดูคะแนนนักเตะตัวสำรองกันบ้างนะครับดาร์วินนูเยสนะครับได้หกคะแนนนะครับก็มีโอกาสนะครับยิงประตู นะครับหนึ่งลูกนะครับก็แต่บอลฉลับนะครับออกไปฉลับผู้เล่นเชลซีออกไปแล้วก็มีจังหวะนะครับที่จับบอลพลาดนะครับจับบอลแรงเกินไปนะครับก็น่าเสียดายจริงๆนะครับเคอร์ติสโจนะครับได้เจ็ดคะแนนนะครับจากทาง This is Anfield นะครับผมฮาวิเอเลียนนะครับได้เจ็ดคะแนนนะครับเบนโดกนะครับเจ้าหนูดาวรุ่งของทีมเราได้หกคะแนนเท่านั้นนะครับก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับที่แม้เบนโดกนะครับจะถูกเปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งหลังนะครับทางฝั่งขวาแต่เบนโดกนะครับก็ไม่ค่อยได้บอลสักเท่าไหร่นะครับหลังถูกเปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งหลังนะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นคะแนนเรตติ้งนะครับจากทางเว็บไซต์ This is Anfield นะครับที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนครับผม ประเด็นต่อมานะครับหลังจบเกมเมื่อคืนนะครับเจอร์เก้นคล็อปป์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเรื่องที่น่าสนใจไว้ดังต่อไปนี้ครับเรื่องที่หนึ่งนะครับคล็อปป์ยืนยันว่าเขาไม่มีปัญหาอะไรนะครับกับปฏิกิริยาของซาร่านะครับหลังซาร่าแสดงท่าทีไม่พอใจระหว่างถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในครึ่งหลังนะครับเขาเข้าใจนะครับที่ซาร่าผิดหวังนะครับผม เรื่องที่สองนะครับคล็อปป์นะครับไม่ยอมพูดถึงเรื่องมอยเซสไกเซโดให้ผู้สื่อข่าวฟังนะครับ no comment และเขานะครับก็ไม่เห็นแปลกใจตรงไหนนะครับที่เมาริซิโอ ปอเชตติโนผู้จัดการทีมเชลซีต้องการนักเตะเพิ่มเพราะเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผู้จัดการทีมฟุตบอลทุกคนนั้นต้องการอยู่แล้วนะครับ เรื่องที่สามนะครับคล็อปป์นะครับค่อนข้างคิดบวกกับผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืนแม้จะได้แค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับในมุมมองของคล็อปป์แล้วนะครับเขาคิดว่าเกมเมื่อคืนเขาได้เห็นหลายอย่างในสนามที่เขาชอบและก็ได้เห็นหลายอย่างในสนามที่เขาไม่ชอบเช่นกันนะครับเกมเมื่อคืนนะครับเป็นเกมที่ยากเขาจึงคิดนะครับจึงคิดนะครับพยายามคิดบวกนะครับกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะครับทีมลิเวอร์พูลก็ยังคงมีเรื่องต้องจัดการนะครับและทำงานร่วมกันต่อไปนะครับผมเรื่องที่สี่นะครับคล็อปป์นะครับบอกว่านะครับฟุตบอลสมัยใหม่นะครับนักเตะไม่จำเป็นนะครับต้องเล่นในตำแหน่งเดียวอีกต่อไปแล้วนักเตะสมัยใหม่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งและทำได้หลายหน้าที่ด้วยเหตุผลนี้นะครับในเกมเมื่อคืนพวกเราจึงได้เห็นโคดี้กักโปและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เล่นในตำแหน่งและมีหน้าที่ที่แตกต่างจากที่พวกเขาถนัดนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่คล็อปป์พูดไว้หลังจบเกมเมื่อคืนครับผม ประเด็นต่อมานะครับเทรนต์อาร์โนลด์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเมื่อคืนเช่นเดียวกันนะครับโดยเทรนต์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นทีมที่สามารถคว้าแชมป์ได้เป้าหมายในฤดูกาลนี้ของพวกเรานะครับก็คือการคว้าแชมป์ลีกนะครับพวกเราทุกคนนะครับจึงจึงนะครับไม่เคยอายและไม่ควรอายนะครับที่ตั้งเป้าหมายนี้นะครับก็คือการคว้าแชมป์ลีกนะครับส่วนภาพรวมของการแข่งขันในเกมเมื่อคืนนั้นเทนก็มองว่าพวกเรานั้นนะครับเสียง่ายนะครับและเร็วเกินไปนะครับเสียบอลง่ายและเร็วเกินไปนะครับเขานั้นพยายามแล้วนะครับที่จะช่วยเหลือโคนาเต้เวลาเล่นเกมรับนะครับปรัชญาการเล่นของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมคือการเล่นเกมรุกนะครับพร้อมทั้ง counter pressing แย่งบอลจากคู่แข่งกลับมาครองให้ได้ไม่ว่าเล่นในตำแหน่งไหนนะครับหรือยืนอยู่ในพื้นที่ไหนในสนามก็ตามพวกเรานะครับก็ต้องทำตามปรัชญาการเล่นนี้ครับ ประเด็นต่อมานะครับฟานไดจ์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเมื่อคืนเช่นกันนะครับฟานไดจ์นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลจำเป็นต้องการผู้เล่นเพิ่มอีกประมาณ สองถึงสาม คนนะครับเขาค่อนข้างประทับใจนะครับฟอร์มการเล่นของผู้เล่นใหม่อย่างแม็กอิสเตอร์และโซโบสไลนะครับผมตอนนี้ตลาดนักเตะนะครับยังไม่ปิดนะครับเขาจึงเฝ้ารอดูอยู่เหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ทีมลิเวอร์พูลนะครับจะเสริมความแข็งแกร่งได้มากที่สุดแค่ไหนในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นสิ่งที่เขากำลังเฝ้ารอดูอยู่นะครับส่วนภาพรวมของการแข่งขันในเกมเมื่อคืนนั้นนะครับฟานไดค์นะครับมองว่าเกมเมื่อคืนเป็นเกมที่ไม่ง่ายเลยนะครับเขาคิดว่าพวกเรานะครับเล่นเกมรับกันได้ดีในเกมนี้นะครับช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีแรกของเกมนะครับพวกเราทำกันได้ดีมากทั้งตอนครองบอลและตอนไม่ได้ครองบอลนะครับจนสามารถทำประตูได้แม้สุดท้ายแล้วจะมาเสียประตูในภายหลังก็ตามครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมากันที่ข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลประจำวันนี้นะครับแหล่งข่าวที่หนึ่งนะครับก็คือโรมาโน่ครับโรมาโน่นะครับได้ออกมาคอนเฟิร์มนะครับเมื่อเวลาประมาณนะครับตีสี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามอยเซสไกเซโดนะครับ Here we go นะครับจะย้ายไปร่วมทีมเชลซีแน่นอนนะครับนะครับ It gonna beat this record นะครับเป็นสถิตินะครับของเกาะอังกฤษเลยทีเดียวนะครับด้วยค่าตัวประมาณหนึ่งร้อยรวมทั้งหมดนะครับประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์นะครับการตรวจร่างกายนะครับได้มีการกำหนดการตรวจร่างกายเอาไว้แล้วนะครับไกเซโดนะฮะจะเซ็นสัญญานะครับถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด นะครับพร้อมออปชั่นนะเพิ่มเติมอีกหนึ่งปีนะครับผมแหล่งข่าวที่สองนะครับเดวิดออนสตีนครับเดวิดออนสตีนนะครับ tier หนึ่งสายหงส์นะเอ้ยไม่ใช่ครับ <laughs> tier หนึ่งนะครับของเว็บไซต์ The Athletic นะครับก็ยืนยันเช่นกันนะครับว่าไปแน่นอนครับมอยเซสไกเซโดจะย้ายไปร่วมทีมเชลซีนะครับหลังเชลซีสามารถตกลงเรื่องเงินค่าตัวกับทีมไบรตันได้แล้วในราคาหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์นะครับโดยนะครับเดวิดออนสตีนนะครับยังออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่านะครับการตรวจร่างกายนะครับจะมีขึ้นในวันจันทร์นี้นะครับผมและผู้เล่นนะครับเซ็นสัญญาระยะยาวถึงแปดปีเลยทีเดียวนะครับพร้อมออปชั่นอีกหนึ่งปีนะครับสามารถขยายสัญญาเพิ่มได้อีกหนึ่งปีนะครับโดยเชลซีนะครับจะต้องจ่ายเงินก้อนแรกนะครับจำนวนหนึ่งร้อยล้านปอนด์ก่อนนะครับก่อนส่วนก้อนสิบห้าล้านปอนด์นั้นจะเป็นแบบ add-on นะครับผมก็เรียกได้ว่าย้ายไปแน่นอนนะครับสำหรับไกเซโดแล้วนะครับเดวิดออนสตีนก็ยืนยันนะครับเช่นเดียวกันกับโรมาโน่นะครับผมแหล่งข่าวที่สามนะครับก็คือซาชาทาโวลิเอลี่ครับซาชาทาโวลิเอลี่นะครับนักข่าวสายข่าวฟุตบอลเบลเยียมนะครับก็ได้ออกมารายงานว่านะครับ ลาเมโอ ลาเวียนะครับกำลังจะย้ายไปร่วมทีมเชลซีเช่นกันนะครับ เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโรมิโอ ลาเวียได้ใช้วันหยุดพิเศษของเขานะครับ เป็นการส่วนตัวกับเพื่อนๆนะครับ เพื่อเฉลิมฉลองการย้ายทีมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะ โอ้โห เชลซีนะครับ จัดได้นะครับ โรมิโอ ลาเวีย และไกเซโดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นะครับผม โอ้ แหล่งข่าวที่สี่นะครับก็คือเอียนดอยครับ เอียนดอยนะครับหัวหน้าทีมข่าวนะครับลิเวอร์พูลของเว็บไซต์ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับก็ได้ออกมารายงานนะครับว่านะครับให้แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนนะครับสบายใจอีกครั้งว่าทีมลิเวอร์พูลนั้นมีเป้าหมายรองไว้แล้วนะครับในกรณีที่ไม่ได้นักเตะที่ต้องการนะครับและพร้อมนะครับที่จะทำสงคราม Bidding War ครั้งที่สองนะครับเพื่อซื้อกองกลางตัวรับที่ต้องการหลังลิเวอร์พูลนะครับแพ้สงคราม Bidding War ครั้งแรกให้กับทีมเชลซีในดีลมอยเซสไกเซโดไปแล้วนะครับเพราะนักเตะไม่มีใจนะครับโดยนักเตะเป้าหมายนะครับที่ลิเวอร์พูลนะครับเล็งเอาไว้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับยังคงเล็งไว้อยู่นะครับก็ประกอบไปด้วยชิคดูกูเล่นะครับที่มีค่าตัวประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับผม ต่อมานะครับก็คือเจ้าปาลินญานะครับของทีมฟูลแลมที่มีค่าตัวประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์นะครับเคเฟนตูรามนะครับไลอันกาเวนเบิร์ดและมานูโคเน่นะครับก็ยังคงอยู่ในรายชื่อนะครับเช่นเดียวกันนะครับในตอนนี้นะครับเป็นเป้าหมายรองของลิเวอร์พูลในตอนนี้ครับผม แหล่งข่าวที่ห้านะครับก็คือ Twitter Anfield Edition ครับ Twitter Anfield Edition นะครับ Twitter ที่รายงานข่าวของทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คนนะครับก็ได้ออกมาสรุปรายชื่อนะครับเป้าหมายรองนะครับในกรณีที่ลิเวอร์พูลนะครับพลาดดีลไกเซโดและราเวียนะครับนี่ครับก็คือบรรดาหน้าตาของนักเตะเป้าหมายรองนะครับประกอบไปด้วยนะครับเจ้าปาริญญาชิคดูกุเล่อันเดโซฟิยานอัมราบัตบูบาก้าคามาล่านะครับอิบราฮิมซานกาเล่นะครับโคดิโอโคเน่นะครับหรือมานูโคเน่นะครับฟอร์ดิโอฟอเรติโนหลุยนะครับและโยซุฟโฟฟาน่านะครับนี่ก็เป็นนะครับ บรรดาหน้าตาและรายชื่อนักเตะเป้าหมายรองๆนะครับที่ลิเวอร์พูล list เอาไว้นะครับในจากนะครับทาง Anfield Edition นะครับก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลจะทำอย่างไรนะครับตอนนี้ยังพอมีเวลานะครับยังเหลืออีกประมาณ สอง สัปดาห์นะฮะในการเจรจาและซื้อขายนักเตะนะครับก็หวังว่า ทีมงานนะครับ เอฟ เอส จี นะครับ ทีมงานซื้อขายนะครับ จะเร่งนะครับ ซื้อนักเตะที่ต้องการ มาร่วมทีมให้เร็วที่สุดนะครับ ตอนนี้ยังพอมีเวลาให้แก้ไขปัญหานะครับ เพราะนะครับเกมเมื่อคืนนะครับ ก็สะท้อนให้เห็นว่าปัญหาในทีมลิเวอร์พูลนั้นนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ พวกเราก็ยังคงต้องการกองกลางตัวรับนะครับ มาคอยตัดเกมนะครับ มาคอยช่วยเหลือกองหลังนะครับ และมาคอยนะครับช่วย บิวอัพนะครับ มีส่วนในการ บิวอัพ เกมรุกเวลาทีมเล่นเกมรุกนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ทีมลิเวอร์พูลก็ยังคงต้องการกองหลังนะครับ เพื่อมาทดแทนในกรณีนะครับ โคนาเต้บาดเจ็บนะครับ หรือเข้ามาแทนที่ของโรเบอร์สันในกรณีที่โรเบอร์สันฟอร์มตกนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ เสี่ยจอนนะครับ ก็อยู่ที่อังกฤษในตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเสี่ยจอนนะน่าจะทำอะไรบางอย่างแน่นอนนะครับ ในตอนนี้ให้พวกเราได้เซอร์ไพรส์กันครับ ก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ หากถูกใจคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือนรวมถึงการคอมเมนต์นะครับ หรือ donate ผ่าน super thanks นะครับ ก็เป็นการส่งกำลังใจนะครับ แล้วก็ส่งแรงกายนะครับ ให้ช anel เล็กช่องนี้ได้เติบโตและอยู่รอดต่อไปนะครับ เพราะช anel เล็กช่องนี้นะครับ ทุกวันนี้อยู่รอดได้นะครับ เพราะเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกคนจริงๆนะครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย